もっと熱く高く光よりも早く Your heart 連れてくよ higher。
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม BLT Welcome to Art จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Overall ประเภทของรถถังต่างๆ เนื่องจากคลิปที่แล้วที่ทำไปนี่กระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างจะดีเลยครับ วันนี้ก็จะมาทำต่อ แล้วก็คิดว่าจะทำเป็นซีรีส์ยาวๆต่อไปเลย เพราะฉะนั้นติดตามชมกันได้ครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหาของวันนี้ต้องบอกก่อนว่า ทุกอย่างที่กำลังจะพูดถึงวันนี้เป็นสิ่งที่ตัวผมกับที่เพื่อนผมได้กลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์จริงๆ อาจจะไม่ถูกต้อง 100%ก็ต้องกราบขออภัยในที่นี้ด้วย แต่นี่เป็นสิ่งที่ผมกับเพื่อนผมคิดออกมาจากประสบการณ์หลายพันชั่วโมงในการเล่นเกมนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่อง general overall ประเภทของรถถัง จุดอ่อน จุดแข็ง แล้วข้อได้เปรียบ ซึ่งเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยจะใช้กับ tier 3ถึง5แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละชาติอีกทีหนึ่ง ซึ่งแต่ละชาติอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกที แต่ว่าทำไมถึงเป็น tier 3ถึง5ง่ายๆเลยครับ เพราะว่า tier 1 tier 2อ่ะมันกาก รถถัง tier 1 tier 2แทบจะไม่ต้องใช้กลยุทธ์ role หรือประเภทของรถถังเลย มันยิงกันอย่างเดียว tier 1 tier 2อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจหรอกข้ามมา tier 3เลย พอ tier 3เนี่ยประเภทรถถังอ่ะจะเริ่มเห็นผลแล้ว มีผลต่อการเล่นในแต่ละด่านในแต่ละ map แล้วทำไมหลัง tier 5ถึงไม่มีล่ะ ก็เพราะว่าบางประเทศจริงๆก็แทบเป็นทุกประเทศแหละ หลังจาก tier 5เขาจะยกเลิกพวกรถถังกลาง ยานเกราะพิฆาตรถถัง แล้วก็รถถังเบาด้วย แล้วเปลี่ยนเป็นแค่ main battle tank กับปืนต่ออากาศยาน บางประเทศก็ยังเหลือ light tank อยู่แต่ว่าจะเป็น IFV แทน Infantry Fighting Vehicle อะนะ โอเค หลังจากเข้าใจแล้วมาเริ่มกันที่ light tank กันเลย light tank ตามชื่อ เกราะบาง ปืนเบา ถ้าเกิดมึงไม่สามารถ finish ศัตรูได้ภายในนัดแรกที่ยิง เตรียมตัวตายได้เลย ถ้ายังไม่หนี นั่นดึงเข้ามาถึงจุดแข็ง จุดแข็งก็คือหนีเร็ว mobility สูง คันเล็ก แล้วก็มีฟังก์ชันที่สำคัญ ก็คือฟังก์ชัน spot ฟังก์ชัน spot คืออะไร ฟังก์ชัน spot มันก็คือการที่คุณมองเห็นศัตรูแล้วกด Q ซะ หรือปุ่มอะไรก็ตามที่คุณเซตไว้แต่ผมเซตไว้เป็น Q มันจะทำให้เพื่อนเห็นศัตรูใน map ทำให้เพื่อนยิงได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณหลักๆอ่ะก็คือ 1. วิ่งเร็วๆไป capture ฐานให้เพื่อน ตุน point ไว้ ลด point ศัตรูไปก่อน 2. หลังจากนั้นก็ spot ศัตรูให้เพื่อน พอ spot ให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนเก็บงาน ตรงนี้ต้องขออธิบายเพิ่มหน่อย ว่าการเป็นรถถังเบาอะไม่จำเป็นต้องยิงศัตรูหรือว่าฆ่าศัตรูให้ได้ก็ได้ point กับ XP ได้ โดยการ spot นี่แหละ เพราะทุกครั้งที่เรา spot แล้วเพื่อนทำ damage หรือฆ่าได้ เราก็ได้ค่า point assist เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องบุกไปอยู่ front line แนวหน้านะ อย่างที่ 3 เลยคือสิ่งที่พลรถถังทุกคนน่าจะรำคาญที่สุดแล้วล่ะ ก็คือการวิ่งป่วน บางทีมันโผล่ไปทางนู้นทีโผล่ไปทางนู้นที มันทำให้รูปขบวนเสียนะ และบางทีการที่ดึงความสนใจได้สักวิหรือ2วิเนี่ย อาจทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในการรบได้เลย ยิ่งในเกมเนี่ย หันไปมองแป๊บเดียวอ้าวตายแล้ว 2 คือ medium tank medium tank รถถังกลางเนี่ย มันกลางๆอะตามชื่อเลย มัน normal มากๆเลย มันไม่สุดสักทาง เกราะก็ไม่ได้หนาขนาดนั้น ปืนก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่นั่นแหละคือข้อดี คือมันเล่นง่าย มันแทบจะเหมาะกับทุกๆสถานการณ์หรือว่าทุกๆ map ที่คุณได้เล่นใน War Thunder เลยแหละ หน้าที่หลักๆก็คือ support light tank support heavy tank สาย support นั่นแหละ จะพูดง่ายๆเลย เมื่อ light tank support ให้คุณหน้าที่ของคุณก็คือ ยิงคนที่ light tank support ให้ หรือว่าช่วย heavy tank ตัดภาพมาที่ heavy tank heavy tank จุดอ่อนเลยนะ mobility ต่ำต่ำหมุนป้อมช้าอืดอาด แล้วก็เป็นเป้าหมายโอชาของเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่นั่นก็เป็นจุดแข็งเหมือนกัน mobility ที่ช้านั้นแลกมาด้วยเกราะที่หนามาก ปืนที่ค่อนข้างจะแรง กระสุนของรถถัง Heavy Tank อ่ะจะหนัก และมี TNT equivalent เยอะมาก นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเจาะเกราะรถถังศัตรูได้ one shot one kill ก็ไม่ใช่เรื่องยาก และมีจุดเกราะหนาที่หลายตำแหน่ง นั่นแสดงถึงว่ามันปกปิดจุดอ่อนได้เยอะเหมือนกัน จุดอ่อนจะมีนิดหน่อย หน้าที่ก็คือปิดงาน หลังจากที่ Light Tank Medium Tank เปิดงานให้คุณแล้วทำ damage ให้ศัตรูไปแล้ว คุณจะมาถึงช้าสุดอยู่แล้วเพราะคุณเป็น Heavy Tank คุณก็ปิดงานให้พวกเขา ช่วยพวกเขาซะ 2. จะเล่นแบบ sniper ก็ได้เหมือนกัน เข้าไปหลบยิงไกลๆ ยิ่งไกลอ่ะศัตรูจะยิ่งยิงจุดอ่อนของคุณได้ยากขึ้น แล้วมันก็จะทำให้คุณได้เปรียบด้วย เพราะว่าคุณมีโอกาสรอดสูงกว่าทุกๆรถถังที่พูดมา หรือจะเล่นแบบกดดันก็ได้ เล่นแบบกดดันคืออะไร บางทีไม่ต้องทำอะไร ฐานฝั่งเรา capture เรียบร้อยแล้ว คุณแค่ไปนั่งนิ่งๆ อยู่ในฐาน ศัตรูจะใช้เวลาคิดหนักอยู่เหมือนกัน ในการจะบุกเข้ามา เพราะมี heavy tank จอดอยู่นี่ ต่อไปเลยก็คือปืนต่อต้านอากาศยาน เรียกได้ว่าแทบจะเป็นประเภทรถถังที่เกือบจะน่าเบื่อที่สุดเลยแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องบินแล้วอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้เลย นั่งเฉยๆ บางทีเกิดเป็น anti-air แต่แรก นั่งเฉยๆ เกือบทั้ง map ก็มีเหมือนกัน มันป้องกันตัวเองแทบไม่ได้เลย นั่นคือจุดอ่อนหลักๆเลย มันไม่มีเกราะ มันไม่มีปืนที่แรงด้วย แต่หน้าที่ของมันอะสำคัญที่สุดในเกมเลย ก็คือปกป้องเพื่อนจากเครื่องบินเวรตะไลพวกนั้นอะเครื่องบินเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเหมือนกันนะตั้งแต่สมัยสงครามโลก ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือในเกม บางตาที่เพื่อนเราดันไปเป็น line up และโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดเคลียร์หมด จนแพ้ก็มี เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณเลยสำคัญมาก คุณต้องปกป้องเพื่อนของคุณจากเครื่องบินเหี้ยพวกนั้น ไม่ให้มันมาทำลาย Heavy Tank Light Tank หรือแม้แต่ Medium Tank ของเรา และสายสุดท้ายที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ Destroyer Tank Destroyer มันหมุนป้อมปืนไม่ได้ การออกแบบ Tank Destroyer ส่วนใหญ่ เขาจะติดปืนไว้กับตัวถังเลย ยกเว้นสหรัฐนะ ที่มันออกแบบพวก T30 Hellcat Super Hellcat อะไรพวกนั้นนะมันมั่ว Tank Destroyer บ้านไหนมันหมุนป้อมได้วะ มันจะเรียก Tank Destroyer ยังไง มันก็ไม่ต่างจากรถถังปกติหรอก แต่เอาเป็นว่า Tank Destroyer ปืนแรง ตายยาก แล้วก็เตี้ย ที่ตายยากอ่ะ เพราะว่าพอมันหมุนป้อมไม่ได้ มันไม่ได้ติดป้อมอ่ะ มันทำให้เขาออกแบบเกราะหน้าได้หนาขึ้น แล้วก็ลาดเอียงได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นบางทีโผล่แต่เกราะหน้าที่ลาดเอียง ก็ รอดตาย Immortal ก็มี แล้วรถถังที่มันไม่มีป้อมอ่ะ มันก็เตี้ยลงมาอีก ทำให้หลบซ่อนได้ง่าย หน้าที่ของคุณตามชื่อ ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า คอยยิงพวกตัวอ้อม คอยยิงศัตรูที่เพื่อนเจาะไม่เข้า หลังจากรู้เรื่องพวกนั้นทั้งหมดแล้ว ก็ยังมีสิ่งที่ควรรู้อีกครับ 1. คือมึง พวกมึงทุกคนนั่นแหละ ควรจะจำรุ่นรถถังให้ได้ จำจุดอ่อนจุดแข็งของรถถัง tier และไล่เลี่ยกันให้ได้ เพราะว่าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เปรียบในการเล่นเกมนี้เลยล่ะ เพราะว่าจุดอ่อนของรถถังแต่ละคันน่ะไม่เหมือนกัน บางคันอยู่ตรงนี้ บางคันอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณยิงแต่จุดที่ไม่สำคัญน่ะมันก็ไม่ตายสักทีเปลืองกระสุนด้วย แล้วถ้าเพื่อนศัตรูมันเสือกมาทันน่ะมึงตายนะ มันเลยสำคัญมากที่ต้องจำจุดของรถถังแต่ละคันให้ได้ แต่เล่นๆไปนานๆเดี๋ยวก็จำได้เองแหละ พอรู้เรื่องพวกนั้นทั้งหมดแล้วอ่ะ จะได้ตัดสินใจได้ว่า เหมาะกับสไตล์ไหน จะได้ไปเลือกชาติที่เหมาะสมกับสไตล์นั้นๆได้ ไม่งั้นเล่นไปเล่นมา อ้าวไม่ชอบ เปลี่ยนสาย อย่างเงี้ย จะนานมากๆเลย บางทีเสียเวลาเป็นเดือนเป็นอาทิตย์เลยนะ สุดท้ายนี้สิ่งที่จะเตือนคือ อย่าอัพสายใดสายหนึ่งมากเกินไป มันจะไม่เป็นปัญหาหรอกสำหรับพวก ประเทศใหม่ๆที่เพิ่ง add เข้ามา เพราะรถถังยังน้อยอยู่ เขาจะบังคับให้คุณ research ทุกสายอยู่แล้ว แต่สำหรับชาติที่รถถังเยอะๆ อย่างสหรัฐ เยอรมัน รัสเซีย อะไรพวกเนี้ย บางทีอย่างนี้เลย คือ อัพไปมากเกิน สมมุติเนี่ย อัพ IS-2 มา แล้วโดดข้ามเป็น IS-3 ไปเลยทีเดียว มันจะทำให้คุณขาดรถถังคันอื่นในการเล่นครับ นั่นหมายความว่าเวลามึงเล่น มึงเอา IS-3 ไปคันเดียว แล้ว IS-3 ดันฟลุก ไม่ฟลุกหรอก ดันตายอ่ะ คันที่ 2 ที่เหลือมาก็คือ IS-2 ใช่ไหม แล้วมึงคิดว่า IS-2 มันจะทำอะไรใน tier 5 ได้ไหมล่ะ ก็แทบจะไม่ได้ ที่แนะนำเลยคือก่อนจะเข้าไปโดดไปเล่น tier ไหนอ่ะ ควรจะ research ไปพร้อมๆกัน อย่างผมเนี่ย research anti-air research รถถังหนัก research รถถังกลางไปด้วยกัน เวลาเล่นจะได้สลับได้ เพราะว่ารถถังแต่ละคันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกสภาพภูมิประเทศนะ ยกเว้นรถถังกลาง โอเค ถ้าอย่างรถถังหนักเข้าไปด่าน โคลนด่านภูเขากว่าจะไปถึงเนี่ย บางทีศัตรูยึดจุดก่อนยึด point ก่อน ก็เสียเปรียบนะ ไม่ได้เกาะไม่ได้ช่วยอะไรได้ทุกสิ่งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้าใจไหม จะได้ทำคลิปพวกนี้ต่อแต่จริงๆก็ทำต่ออยู่แล้วล่ะ สำหรับวันนี้ Welcome to Art ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน